นอกจากพลังแห่งเทพแล้ว ยังมีวิธีใดอีกเล่าที่สามารถทำให้คนเป็นๆหายไปในฝนธนูได้ ดังนั้นยังจำเป็นต้องให้ข้านำพยานหลักฐานอื่นมาเพิ่มเติมอีกหรือไม่ เจ้าเป็นคนสารภาพเรื่องนี้เองนะ ขอแค่จับตัวนางได้ ตำแหน่งของข้าก็จะยังอยู่ ข้าบอกว่าเจ้าโง่ เจ้าก็ไม่ฉลาด เจ้าไม่คิดบ้างเหรอว่าใครกันที่อยู่เบื้องหลังให้ข้าลอบสังหารฝ่าบาท ราชครูย่อมฟังเพียงรับสั่งของฝ่าบาท อีกทั้งสตรีผู้นี้นับแต่เข้าสู่วังหลวงก็อยู่ร่วมกับฝ่าบาทอย่างสนิทสนมเป็นอย่างดี ดังนั้นหากนางคิดลอบลวงพระชนฝ่าบาทขึ้นมา จึงมีเพียงความเป็นไปได้หนึ่งเดียวนั่นคือ นางได้รับอนุญาตจากฝ่าบาทแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าก็จะยังไม่ได้โง่จนไม่มียาที่สามารถรักษาได้นะ เจ้าจับตัวข้าไปเพื่อไปเข้าเฝ้าฝ่าบาท เพื่อรับความดีความชอบ แต่ทันทีที่ข้าถูกนำตัวไป ข้าก็สามารถกลับคำให้การได้ว่า เจ้าไร้ความสามารถตามจับมือสังหารตัวจริงไม่ได้ จึงป้ายความผิดมาให้ข้า ว่าแต่เจ้าคิดว่าฝ่าบาทจะทรงเชื่อผู้ใดกันแน่ ขอร้องท่านเทพธิดาช่วยไว้ชีวิตข้าด้วย การที่ผู้หญิงคนนี้เต็มใจที่จะบอกเรื่องนี้กับข้าแสดงให้เห็นว่านางไม่มีเจตนาจะฆ่าข้าตราบใดที่ข้าขอให้นางเป็นพยานแทนข้าก็ยังมีความหวังอยู่บ้าง แม่ทัพชู ท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือ วิธีแก้ไขปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวข้าแต่อยู่ที่ตัวท่านเองต่างหากล่ะ เมื่อลมพัดเปลือกไข่ปลิว เงินทองหาย คนก็สุขใจ แต่ว่าจะให้ข้าสละตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ได้ง่ายๆแบบนี้ข้าจะยอมได้อย่างไรเล่า แม่ทัพชูจะต้องตัดสินใจเร็วๆหน่อยนะ อีกแค่หนึ่งชั่วยามก็จะถึงรุ่งสางแล้ว และเมื่อถึงเวลานั้นทางเลือกจะไม่อยู่ในมือท่านอีกต่อไป ข้าเข้าใจแล้ว ปีที่สี่แห่งรัชสมัยหยงหนิง แม่ทัพองครักษ์หลวงฉีซู่ได้กราบทูลว่าเขาอ่อนแอเกินกว่าที่จะใช้มันได้ ขอให้ถอดเกราะแล้วกลับบ้าน จักรพรรดิก็ทรงเห็นด้วย คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าชูสู้ที่ก่อกรรมทำชั่วมานับไม่ถ้วน กดขี่ข่มเหงราษฎร แต่เทพธิดากลับยังเมตตาไว้ชีวิตเขาได้ ใครบอกว่าข้าปล่อยเข้าไปแล้วล่ะ ในตอนที่ฉูสู้เป็นแม่ทัพใหญ่ เขาใช้อำนาจรังแกผู้อื่น สร้างศัตรูไว้ไม่น้อย บัดนี้เมื่อสูญเสียอำนาจ เจ้าคิดว่าคู่แค้นเหล่านั้นจะปล่อยเข้าไปอย่างนั้นหรือ ขอชีวิตไม่ได้ ขอตายก็ทำไม่ได้ นี่ต่างหากล่ะ เป็นฉากจบที่ข้าเขียนให้เขา ใช่จริงๆ นี่ต่างหากล่ะ ถึงเป็นเจ้าที่อยู่ในความฝันของข้า ในความฝันอย่างนั้นหรือ ข้าเคยพูดไว้ไม่ใช่หรือ ว่าหลังจากที่เจ้าจัดการชูสู้ได้แล้ว ข้าจะบอกความลับกับเจ้า นี่ก็คือความลับของข้า ข้าได้ฝันเห็นเจ้าตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่าในความฝันนั้นเจ้ามีผมสีม่วง และเจ้าก็ไม่ได้แต่งตัวเปิดเผยเช่นนี้
เศษเสี้ยวของหลิงในร่างของซางฉีดูเหมือนว่าจะใหญ่กว่าในร่างของหลิวซิงโม่อีก และก็ยังมีเศษเสี้ยวความจำของหลิงอีกด้วย
ท่านยังฝันเห็นอะไรอีก ทั้งหมดเป็นเพียงเศษเสี้ยวของหลิง แต่ทว่าดูเหมือนว่าเราไม่ได้สนิทสนมกันมากนัก ดังนั้นทำไมเจ้าถึงได้มาที่นี่
เพื่อตอบแทนบุญคุณยังไงล่ะ ในโลกแห่งความฝันที่ท่านฝันเห็นนั้น นั่นเป็นคนที่มีบุญคุณกับข้านะ
บุญคุณของผู้ที่ช่วยชีวิต ควรตอบแทนด้วยร่างกาย เจ้าจะเข้าครองตำแหน่งในพระราชวังกลางหรือไม่
ไม่ใช่เช่นนั้นหรอก ข้าสามารถช่วยท่านกำจัดเหลียงหมิงได้ เหลียงหมิงถึงแม้ว่าจะเป็นมหาเสนาบดี แต่ในราชสำนักเขามีอำนาจเด็ดขาด และยังมีสิทธิ์ปฏิเสธพระราชโองการบ่อยครั้ง ท่านไม่คิดที่จะเปลี่ยนเป็นเสนาที่เชื่อฟังอย่างนั้นหรือ
เหลียงหมิงมีลูกศิษย์และบริวารอยู่ทั้งทั่วราชสำนัก ตัวเขาเองยังร่วมมือกับกลุ่มผลประโยชน์และข่มเหงรังแกประชาชน หากท่านสามารถกำจัดเขาได้ ประชาชนทั่วแผ่นดินจะขอบคุณความเมตตาของท่าน
จริงๆ แล้วชางฉีก็ไม่ได้เลวอะไรหรอกนะ เป็นเพราะขุนนางพวกนั้นต่างหากล่ะที่ไม่ดีนะ ซูซู เธอคิดว่าชางฉีเป็นคนโง่หรือไง ด้วยความฉลาดของชางฉี คนฉลาดอย่างจางฉูฝานและฉูสู้ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้ ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือ เขาทำมันโดยตั้งใจ
คุณยังต้องช่วยเขาไปกำจัดเหลียงหมิงอย่างนั้นเหรอ
ช่างหลัวยังเด็กมาก และแม้ว่าเขาจะได้ขึ้นครองบัลลังก์จริงๆ เขาก็อาจจะถูกเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจ เช่นเสนาบดีตัดสิทธิ์ได้ง่ายๆ และกลายเป็นหุ่นเชิด ดังนั้นเราจึงไม่ควรอนุญาตให้เหลียงหมิงอยู่ต่อ ต้องกำจัดแน่นอนอยู่แล้ว สำหรับซังฉีนั้นให้เวลาฉันสักหน่อยเถอะนะ ฉันจะจับเขาให้ได้ในที่สุด
ฮดเหลียงหมิงเข้าวังแล้ว
เข้าวังกลางดึกแบบนี้ เกรงว่ากระดาษที่ซังลั่วทำหายนั้น จะอยู่ในมือของเขาแล้ว เขาคงจะไปฟ้องฮ่องเต้แน่
ถ้าอย่างนั้นเราควรทำยังไงดีล่ะ เราฆ่าเหลียงหมิงไปก่อนเลยดีไหมฆ่าปิดปากเหลียงหมิงไปเลย
การฆ่าปิดปากเขานั้นเป็นความคิดที่ไม่ดี หากฉันไม่ทำอย่างถูกต้อง มันจะย้อนกลับมาทำร้าย และทำลายความไว้วางใจที่ซางฉีมีต่อฉันจนหมดสิ้น
จะว่าไปก็ใช่นะ ถ้าอย่างนั้นโฮสมีแผนอะไรหรือเปล่า
เอียงหูมาสิ ฉันจะบอกเธอนะ หลังจากนั้น1 ชั่วโมง
ซูลี่เซียมีเจตนาที่ไม่ดี ซ่อนตัวจักรพรรดิที่ถูกปลดตำแหน่งไว้ มีหลักฐานแล้ว ขอฝ่าบาททรงลงโทษให้หนักเลย เจ้ายอมรับผิดหรือไม่
ข้าไม่ยอมรับหรอกนะ
กระหม่อมมีหลักฐานฝ่าบาทสามารถเรียกเขามาเปรียบเทียบลายมือด้วยตัวเอง นี่เป็นลายมือของเขาแน่นอน
ใครจะรู้ว่าเจ้าเอากระดาษแผ่นนี้มาจากไหน เพื่อมาใส่ร้ายข้าหรือไม่
ข้ารู้ว่าเจ้าจะต้องพูดแบบนี้ฝ่าบาทกระหม่อมยังมีพยานบุคคลข้ารับใช้ในวังของซูลี่เซีย สามารถยืนยันได้ว่ากระดาษนี้เขาได้รับมาจากทูตสวรรค์คนนั้น
คนที่หักหลังเจ้านาย คำพูดของเขายังจะถือเป็นหลักฐานได้อย่างนั้นหรือ
ทั้งพยานและหลักฐานมีครบ จะเชื่อได้หรือไม่นั้นฮ่องเต้จะทรงตัดสินพระทัยเอง ทำไมท่านราชครูจึงต้องดิ้นรนจนถึงที่สุดขนาดนี้ ฝ่าบาททรงมีคำพูดว่า แม้จะข้าผิดก็ยังดีกว่าปล่อยไปสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับฮ่องเต้ที่ถูกถอด วันนี้ซูลี่เซียต้องตายแน่นอน
ฝ่าบาทคิดว่าข้ามีความผิดจริงหรือ
จะจริงหรือเท็จนั้น แค่พิสูจน์ดูก็รู้แล้ว ทหารไปนำตัวทูตสวรรค์มา พี่ซูมีอะไรหรือ
มีคนสงสัยว่าเจ้าคือกษัตริย์ที่ถูกปลดตำแหน่ง ปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์
เช่นนั้นข้าต้องพิสูจน์อย่างนั้นหรือ
ไม่ต้องรีบร้อน ถ้าหากทูตสวรรค์ของข้าพิสูจน์ได้ว่าตัวเองไม่ใช่จักรพรรดิที่ถูกปลดตำแหน่ง เจ้าจะทำอย่างไรหรือ
เช่นนั้นข้าก็จะคุกเข่าขอโทษเขา แค่นี้พอหรือไม่
ไม่พอหรอกนะ ข้าต้องการชีวิตของเจ้า
เจ้าบังอาจ
การตั้งคำถามกับเทพผู้ส่งสารนั้นล่วงเกินฟ้าดิน ข้าจะเอาชีวิตของเจ้าคนเดียวก็ถือว่าเป็นความเมตตาแล้ว ว่ายังไง เจ้ากล้าเดิมพันกับข้าหรือไม่ล่ะ
ดูจากน้ำเสียงแล้ว หรือว่านางจะมีแผนสำรองอยู่จริงๆ ไม่หรอกข้าน่าจะเตรียมตัวมาดีแล้ว นางไม่มีทางรอดไปได้หรอก หรือจะบอกว่านางกำลังใช้แผนการเมืองที่ทำเหมือนไม่มีอะไรอย่างนั้นหรือ หากเป็นการใส่ร้ายของเหลียงหมิงจริงๆ การดูหมิ่นทูตสวรรค์นั้นจะมีความผิดเทียบเท่ากับการกบฏต้องถูกโค่นล้มทั้งตระกูลเก้า ฝ่าบาท เจ้ายังมีความคิดเห็นที่แตกต่างอย่างนั้นหรือ ไม่ ไม่มีพะยะค่ะทำไมข้าถึงได้ลืมไป ถ้าคืนนี้ซูลี่เซียถูกตัดสินให้พ้นผิดจริงๆ ข้าซึ่งเป็นคนที่ได้เอกสารของจักรพรรดิที่ถูกปลดตำแหน่ง ข้าคงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยที่ใหญ่ที่สุด ฮ่องเต้จะไม่ยอมปล่อยข้าไปแน่ เจ้าจะพิสูจน์อย่างไรหรือ
ง่ายมาก พวกท่านบอกว่าจักรพรรดิที่ถูกถอดถอนนั้นเป็นคนใช่ไหม แต่ว่าทูตสวรรค์ของข้านั้นไม่ใช่นะ 3 2 1กลายร่าง แสงจันทร์สีเย็นในถ้วยหยกมีภาพกระต่ายหยก ขุนนางถามทางไปยังพระราชวังกวางหาน
เป็นไปได้ยังไง
1 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ จะให้เราแต่งตัวเป็นซังลั่วอย่างนั้นเหรอ เหลียงหมิงจะไปฟ้องฝ่าบาทไม่ใช่เหรอ ในตอนที่เขาเห็นเธอกลายเป็นกระต่ายหยก ท่าทางของเขาคงจะน่าสนใจมากแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นหนังกระต่ายก่อนอ๋อและเราควรให้ซังลั่วซ่อนตัวหรือเปล่า เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องรั่วไหล ฉันได้ให้ซังลั่วออกจากวังไปแล้ว ทันทีที่เหลียงหมิงตาย ซังฉีก็จะไม่มีผู้สนับสนุนในราชสำนักอีกต่อไป ดังนั้นถึงเวลาที่ซังลั่วจะย้อนกลับมาโต้ตอบแล้ว